ม สภาพวันนี้เราจะทำการสังคายนาต้นไม้ สงสาร รากนางคงจะเต็มแล้ว และนี่ คือถังที่เราเอาไว้ หมักพวกขยะสดต่างๆ แล้วอาทิตย์ที่แล้ว แมลงวันเต็มไปหมดเลยค่ะดิฉันเลยคิดว่ามันจะเป็นการแพร่เชื้อโรคเลยปิดไว้เป็นหนึ่งอาทิตย์ ไม่รู้ว่าเปิดมาออกไหมเป็นยังไง ตื่นเต้นถ้ามีแต่แมลงวันโผล่มาเต็มเนี่ย แรม แมงวีค่ะคุณ เอ๊ะต้นอะไรอ่ะ เมล็ดอะไรเนี่ย <laughs> ทีนี้จะลองคลุกดู ไป ใส่เป็นเบสแล้วกันมันไม่ละลาย เพราะว่าไม่อยาก ไม่อยากหมักแล้ว แค่ผสมดินก็เหนื่อยแล้ว ประเด็นคือดินไม่พอ โอ๊ย ไปกระถางมา อาทิตย์ที่แล้ว ทีนี้จะมาย้ายต้นไม้ จุดประสงค์เราคือการปลูกเขียวเพื่อจะได้กินใบนะคะ จะได้ประหยัดค่าผัก แต่ดินไม่พอทำไงเนี่ย เหลือมูลไส้เดือนกับ ขุยมะพร้าว คิดว่าจะเอามาผสมกันแล้วก็วางไว้ข้างบน ไหนๆจะแยกแล้วจะแยกให้หมด แล้วก็คงจะแยกได้แค่กระถางละสามต้นไปก่อน เพราะว่ากระถางไม่พอดินไม่พอ กระถางแพงอ่ะ ดินก็แพง เมื่อคุณอยู่ต่างประเทศแล้วคุณต้องซื้อดิน ปลูกต้นไม้นะคะ เออต้นนี้ตอนแรกมันเป็นสีเขียวนะ ก้านมันอะ สงสัยมันอยู่กับไอ้ Scarlet Kale มันเป็นสีม่วงมันก็เลยม่วงไปกับเขาตลกดี ไปย้ายกระถางย้ายกระถางจ้า อันนี้กระชาย เขาเริ่มเป็นหัวแล้วอ่ะ ดูดิ เนี่ย แตกหน่องามมาก จริงๆนี่แค่หัวเดียวนะเนี่ย แล้วเอา เอามาปลูก ต้องเด็ดรากออกบ้างป่าวะ เออ เด็ดออกบ้างเหอะ มันเยอะ อ่ะ แล้วรากเขาจะเป็นหัวไหมเนี่ย <laughs> เออ ช่างมันเด็ดแล้ว <laughs> แต่เนี่ยเขาเริ่มเป็นหัวแล้วอ่ะ แต่พอดีว่า <laughs> น่าจะเป็นเพราะว่ากระถางที่เราปลูกตอนแรกอ่ะ มันตื้น มันไม่ลึกดูดิ เขาเริ่มออกมาเป็นหัวแล้ว เฮ้ย เร็วเหมือนกันนะเนี่ย อืม สงสัยต้องลึกกว่านี้ จริงๆดินที่เราหมักไว้อะ ยังไม่อยากใช้เลย เหมือนมันร้อนๆอยู่อะ เขายังหมักตัวยังไม่เซ็ตตัว ยังไม่แบบหมัก หมักหมดทุกอย่างแล้วอะ พอ มันก็จะมีพวกแก๊สต่างๆ ทีนี้ก็ไม่รู้ว่า กลัวมันร้อน ถ้าร้อนข้างล่างแล้วรากมันจะเน่าหรือเปล่า แต่คือความขี้เกียจไง <laughs> ขี้เกียจจะไอ้นี่มาละ ขี้เกียจรอละ ทำเลยแล้วกัน ต้นไม้มัน มันแน่นกระถางไปหมดแล้วด้วย มันต้อง มันต้องแยกอะ ก็แบบว่า เออ เออ แยกไปเถอะ เฮ้ย ทำไมเธอสวยงามอย่างเงี้ย ดูสิ กระชายของเรา นี่ไม่ซื้อกระชายเลยนะ อดใจเพื่อที่ว่า เราจะรอกินกระชายของเราอย่างเดียวเลย ดูความพยายาม เนี่ยเนี่ย มันน่าจะเป็นรากเขาแล้ว เออ ใช่แหละ ไม่ใช่รากดิ ไอหัวอะ หัวกระชายที่เวลาเราเอามาทำกับข้าวอะ เราซื้อดิน ซื้อขุยมะพร้าว ไอ้ขาวๆเม็ดเล็กๆมันเป็นเพอร์ไลท์ เพอร์ไลท์มันจะช่วยในการดูดซับความชุ่มชื้น เราก็ว่าทำไมมันสด อันเนี้ยคือเด็ด เด็ดยอดที่มันกำลังจะมีดอกเนี่ย เห็นปะ มันมีดอก เราก็เลยเด็ดออกเพื่อที่จะให้บังคับให้เขาแบบสาวตลอดเวลา แล้วเราก็ยัดใส่ดินในกระถางเขาไว้ แต่เราก็สงสัยมาตลอด เอ๊ะ ทำไมใบมันสดอยู่ตลอดเวลาวะ <laughs> เฮ้ย มันแตกรากอะ ดูดิ <laughs> ทำไมพยายามมีความชีวิตรอดอย่างเงี้ยเนี่ย โห แค่นิดเดียวอะ มันแตกรากเฉยเลยอะ เนี่ย ทีเวลากูตั้งใจให้มึงออกราก มึงไม่ออกกันนะ โมโห นึกว่าเขาไม่อยู่แล้ว อ้าย เขายังอยู่ แต่เขายังคงมีตัวเดียวเหมือนเดิม ไม่ ไม่คิดจะออกลูกออกหลานให้กันหน่อยเหรอ อุตส่าห์ดีใจที่มีเธออยู่ เฮ้ย หางขาดเหรอ อ้าว ขอโทษ ไม่รู้อ่ะ นึกว่าเธอไม่อยู่แล้ว <laughs> ต้นอะไรนะ ลิ้นมังกร ไปขอเด็ดมาจากตึกตึกหนึ่ง <laughs> ไปขอไอ้นี่ ขอรปภฉันขอหน่อยนะยูสี่ใบว่ะ นี่ชำมาได้ประมาณ น่าจะ สองเดือน ใช่ ประมาณสองเดือนเนี่ยออกรากแล้ว ตอนแรกมันจะเป็นแค่นี้ เห็นปะเนี่ย อยู่ไหนวะ เออ ตอนแรกมันจะเป็น อ่า ก้าน ก้านใบใช่ปะ เสร็จแล้วมันก็มีตุ่มๆออกมา แล้วก็เริ่มมีราก เออ ประสบความสำเร็จเด้อ ฉันก็แค่ปักไว้ในดิน รดน้ำ แค่นั้นจบ เดี๋ยวอันนี้จะเอาไปไว้ข้างใน ข้างในห้อง ไป เสร็จแล้ว มีมะเขือเทศสี่กระถางเล็ก อันนี้เป็นกระชาย เฮ้ยเนี่ยเสียดายอ่ะ ดินหมดอ่ะ <laughs> ก็ต้องตัดกินเนาะ ทำอะไรกินดีอ่ะ ต้องเป็นกับข้าวไทยอย่างเดียวละ สาระแหน่ ผักชีฝรั่งตายไปหนึ่งต้น แล้วก็ scarlet kale dino kale ได้สี่กระถาง ดูแคะแกนมากเลยว่ะ ใบมะกรูดเรา ไม่ใช่ใบมะกรูดหรอกมั้ง ทำไมใบมันแหลมๆอย่างเงี้ย ข่า ขิง ลิ้นมังกร กระชาย กระชาย เอ่อ อะไรนะ ชะพู โหระพาแคะแกน <laughs> กะเพรา เอ่อ ว่านหางจระเข้ เอามาจากห้องเก่าของน้อง เอามาดูแลต่อ กะเพรา กะเพรา อันนี้พริกขี้หนู โหระพา เอ้ย ยังไม่ได้ตัด ตัดใบออกเลย เดี๋ยวมันจะ เอ่อ ต้องตัดใบออก เดี๋ยวมันจะเฉา ไม่เฉาหรอก เขาเรียกอะไรอ่ะ มันทำงานหนักอ่ะ มันเพิ่งย้ายกระถางอ่ะ แล้วก็พริก แล้วก็ผักบุ้ง ผักบุ้งที่เหลือจากการซื้อมาหนึ่งกรัม เราก็มาชำต่อจ้ะ เสร็จแล้ว ร้อนอ่ะ ไปหาไอติมกินกัน อร่อย เปรี้ยวหวาน อืม ไปละ บ๊ายบาย